เปิดมายิ่งใหญ่
ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
อืม
จากแมนเด็กใหม่ถึงคุณเมธีพอง
<laughs> ผมบอกแล้วเป็น กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสแล้วก็รายการวันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันซึ่ง บางครั้งก็ต้องไปอยู่วันพุธ โอเค อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงปะแบมบี้ live action ตอนน้องกวางน้อยโดนปอบสิงเอ่อ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ โอเค จริงด้วย
You eating a snake?
อ่าฮะ โอเคเอ่อ เอ่อ อันนี้ผมไม่ค่อยมีคำอธิบายเท่าไหร่นะครับแต่ บางครั้งบางทีสัตว์กินเนื้อนะครับอย่างพวกสิงโตพวกแมวพวกหมาพวกอะไรแบบนี้ บางครั้งบางทีเวลามันขาดสารอาหารมันก็ไปกินหญ้านะครับหรือเวลามันไม่สบายแต่ กวางกินงูนี่นะ อ่ะอ่ะใครดูคอมเมนต์นะครับไปอยู่วันจันทร์อ่านชื่อผิดภาคสอง กับหมอน เออโอเคจะพูดถึงไอ้นี่ใช่ปะ
เช้าไปขอโทษคุณเมธีวันนี้เลยนะ
โอเคต่อ
ครับได้
ตอนเนี้ย
ต่อจากต่อจากคุณเมธี
เขียนภาษาไทยนะอย่าให้ผิดอีกว่ะแมน
ครับพี่ขอโทษครับคุณเมธีคุณเมธี
อ่าฮะ
เออแมนกระเช้าถึงบ้านคุณเมธียัง
ครับพี่อ๋อเมื่อกี้ไรเดอร์บอกว่าถึงหน้าบ้านแล้วครับ
เขียนมาว่าอะไรอ่านให้พี่ฟังหน่อยดิยังไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้
อ่าฮะ เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ่าเดี๋ยวอ๋ออ๋อผมเดาออกแล้ว
ต้องกราบขอโทษคุณเมธีด้วยนะครับ
นามสกุล
เปิดมายิ่งใหญ่
ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
อืม
จากแมนเด็กใหม่ถึงคุณเมธีพอง
<laughs> ผมบอกแล้วเป็นนามสกุล โอเคโอเค ใน part ที่แล้วผมจำไม่ได้นะว่านามสกุลเขาคืออะไรนะครับแต่ก็นั่นแหละ เมธี หีบหงนะครับกลายเป็น เม็ด หีพอง <laughs> อ่าโอเคโอเค น้องนิติพลไปอยู่วัด เอ่อ มีมซ้ำหรือเปล่าอ่ะนะดูสิ
ครับสวัสดีครับ
เออโทรหาลูกค้าพี่ทีภาษาอังกฤษได้อยู่ปะ
โอ้ยมีมเต็มนี่หว่า
ได้ครับ
อย่างสีเหลือง
yellow ครับ
โอเคโทรหาลูกค้าห้าคนนี้นะ
อ่าฮะ
ครับ
เอออันนี้มีมเต็มมีมเต็ม
สวัสดีครับคุณดูด
ดูดอ่ะมันก็อ่านว่าดูด
สวัสดีค่ะคุณดูดีค่ะส่วนของเย็นนี้ตลกกันละ
เอ่อ ถ้าฝรั่งก็อ่านว่าดูดจริงนะ ถ้าดูดีจริงๆต้องต้องมี e สองตัวนะครับมันอาจจะว่า มันอาจจะแบบอ่านว่าดูดีจริงๆแต่ อ่ะอันนี้ดูจริงๆ
เอ้าเขาชื่อดูดี
อือหือ กีใช่ไหม ไม่กีก็จี อ่าฮะ
สายคุณกีหน่อยครับ
ไม่ใช่ครับกูปิดแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณจีค่ะเดี๋ยวส่งพรุ่งนี้ให้ขอบคุณค่ะ
อ่าจี อืม
แม่ตลกของแบบนี้เขาไม่ใช่คำว่ากีกันแล้วนะ
อืม mute mute ที่แปลว่า ปิดเสียงนะครับ แต่อ่านอย่าบอกว่าอ่านว่ามูเต้นะ
สวัสดีครับคุณหมูเต๊ะ
คุณเนสสวัสดีค่ะค่ะค่ะวันเดิมอ๋อเมื่อกี้น้องเขาพูดเรื่องของกินกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้หมูเต๊ะอะไรนะ ครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคโอเคต่อต่อต่อ ยังไงก็ชัวร์ อืมอย่างนี้มันก็ชัวร์อยู่แล้วใช่ไหมแต่ ถ้าอ่านแบบวากันดานะครับอาจจะ ซูรี่ อ่ะ อ่ะเริ่ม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 เดาทางออกแล้ว
มีง่าย อ่าสวัสดีครับคุณชัวร์อยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณสุรีค่ะส่งของวันเดิมนะคะคุณสุรีค่ะ
อ่าซูรี่ซูรี่ ซูรีซูรี
เฮ้ยแมน
ขอโทษครับพี่ใจครับ
เขาเป็นคนไทยเอส ยู สุรีถ้าคนสุดท้ายผิดนะวี
อ๋อถ้าอ่าคนไทยคนไทย
ไอ พี ของพี่นะคนเนี้ยพี่ไม่ให้ผ่านโปร
อ่า อ๋อ กลับมาที่เมทีแล้ว
สวัสดีครับคุณเม็ดโคงคุณเม็ดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งที่บ้านคุณเม็ดไม่ทราบว่าคุณเม็ดสะดวกกี่โมงครับ
ใช่แมนเด็กใหม่
โอเคไอ้นี่คลิปเต็ม ใช้ได้นะครับเคคอนเทนต์ที่ผ่านเนี่ยมันชอบ น้องธนดลอืมอะไรหวานน้อยนะ
เนี่ยครับ ดีเซลหวานน้อย
อืม อ่ะ
ดีเซลหวานน้อย
เออ
ดีเซลหวานน้อยดีเซลหวานน้อย
พี่ยายบอกว่าอะไร
ยายบอกว่าดีเซลหวานน้อย
ดีเซลหวานน้อยใช่ไหม
อ่า
นี่ครับคนเติมดีเซลหวานน้อยนะ
อ่า อ่า เมื่อยายสั่งกาแฟจนชินนี่ครับ ดีเซลหวานน้อยงั้นหรือเออน้องธนดลอย่าเบิ้ลสิ เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ลงแหมส่งครั้งที่ช้างครับพี่สิริผู้ชายผู้เอาล้อรถแห่ใส่หูมันช่างจ้าซะเหลือเกิน เห็นชัดประดุจไซออปตัสออก โอเคไหนๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้น แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่นซีโร่ขาแว่นมันบางมากหมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเองช่วยถนอมสายตาด้วยใช้โค้ดชีวัตลดหนึ่งร้อยบาทลิงก์อยู่ข้างล่าง
ออกบ้านผมไฟไม่แจ่มไอ้โบ้เอาไปลองดิมันแจ่มแค่ไหนวะไอ้โบ้เปิด
อ่า
โอ้โห
อ้าว
กูนึกว่ากลางวัน
ไอ้เต้ามึงจะไปไหน
จะไปหว่านปุ๋ยไงเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เช้าบ้าอะไรกูเปิดสปอตไลท์
โอ้โหสว่างจริงๆอย่างก็กลางวันเลย
ผมปิดให้ไวเลยปิดบอกบ้านผมไฟไม่แจ่ม
อ่า โอเค ยังไงก็ตัดต่อนะครับแต่ก็ ผมว่าโอเค ดีน้องเทพฟิล์ม วี อาร์ Chat ไม่มีอะไรน่าขำเลย ฝากแน่ครับอ้ายล่อรถสปอร์ตสีรุ่งบนหู แล้วทำไมกูต้องอ่านเป็นภาษาอีสาน
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
สู้ เออ ไปยวนพุทธ น้องเรคุง เพื่อนบ้านเสียงดัง แต่ไม่กล้าเตือน
คุณดูอิดโรยมากเลยนะดรแบนเนอร์ เมื่อคืนข้างบ้านฉลองบอลไทยตบ ยู เอ อี คว่ำเสียงดังทั้งคืนเลยนอนไม่เคยหลับนะ เราได้ไปเตือนเขาไหม ผมไม่กล้านะ ดรแบนเนอร์
อืม
คุณควรไปเตือนเพื่อนบ้านคุณเรื่องทำเสียงดังกลางดึกบ้างนะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละกัปตัน
ผมไม่กล้า
ข้างบ้านผมเป็นบ้านร้าง
อ้าว <laughs> อ่าทีมภาคกระลำดอกนะครับอ่าคลิปนี้ของทีมภาคกระลำดอกอย่าอย่าลืมไปติดตามนะครับ มัน เอ่อจอดฟิลเฉยเลยเว้ย น้องฟุกทำไมต้องเลือกอ่ะอ่าฮะ เดี๋ยว เอียง รูปมันเล็กเกินนะครับ อ๋อ ปั่นงานครับ กับดูช่องพี่ชีวัต เอาเอาเอาควบสองควบสองน้องดนัย <coughs> โอเค เดี๋ยวซีรีผู้ชาย องค์ลงก่อน หวัดดีครับพี่ชีวาสขอออกคลิปพี่หน่อยนะครับ ผมติดตามพี่มานานอ่าแล้วตั้งแต่พี่ทำฝรั่งขี้สงสัย สปีดกับไอดอลของเขา แล้วกูจะขยายยังไงอ๋อ
What are you doing, bro?
อายมีมเก่า เดี๋ยวนะ อย่า
What? What the fuck? What the fuck?
โอเค มีมเดิมนะครับ มีมเก่า เอ ไอ Gen น้องอมรินทร์ ขออนุญาตร่วมสนุกด้วยคนครับ ปลอเดี๋ยวผมจะไปหาคลิปมาร่วมสนุกวันพุธแทนครับ อ่าฮะ เดี๋ยวเอียง ถ้าเราเอาอร่อย อ่า ช่องอร่อยล่ะ ไปอยู่ช่องวัน ช่วงอร่อยห้าบาทจะเหลืออร่อยหนึ่งบาท โอเค แค่นี้ก็ไปอยู่วันพุธได้แล้วนะครับ น้องยานามิ คลิปนี้จากพี่กิฟมี เอ ไอ นะครับ อยากออกคลิปครับอ่าโอเค ไม่ต้องอ่านแคปชั่นสินะ อืม ไม่น่าจะเคยดูนะ
แต่งรูปเปลี่ยนท่ายืนของแฟนให้สุภาพกว่านี้ และเปลี่ยนชุดให้เข้ากับหมูทีค่ะ
เดี๋ยวก็สุภาพอยู่ดีไม่ใช่เหรอ อ่าเอางานฟรี อ่าเอาอ่ะ แล้วไงต่อ
แต่งรูปเปลี่ยนท่ายืน
ผมบอกเลยพี่โคตรเทพ พี่ทำแบบนี้ได้พี่โคตรเทพเลยเนี่ย ผมทำไม่ได้นะ ส่งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้เน้นส่งครับพี่คนที่ชอบเอาล้อรถสิบล้อใส่หู ไม่ได้รอเก็บตกฮะฮะฮะ มันเป็นอะไรกับล้อรถสิบล้อวะเนี่ย ดูได้ไหมก่อนเถอะ อ่ะ โอเคที่ผมเดาไว้คือมันจะระเบิดนะครับแต่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นอีกสักอันน้องธนากรมาทาส่งครั้งที่เจ็ดครับพี่ชีวาสเมื่อผมอยากเป็นนักพากย์น่าจะอยู่วันพุธ ต้องมีการแหกปากเชื่อปะ ผมเคยดูผ่านๆอ่ามา
วันนี้จะมาลองฝึกพากย์หนังกันนะคะ
โอเคมาแล้วชุ
ไปดูกันเลย
ไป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  รู้ไหมความแรงของทอร์นาโด ไม่ได้วัดจากขนาดหรือความเร็วลม มันเอาไปจากเรา ไม่ค่ะ พายุแฝดสองลูก
โอเค ผมก็อยากทำตามอยู่นะครับแต่ลูกผมนอนอยู่อ่ะ <laughs> อย่างน้องเนี่ยก็เป็นแค่กุหลาบที่วางไว้บนโต๊ะเฉยๆหรอก <laughs> ยายบ้าเธอทำอะไรกับพี่เนี่ย <laughs> พี่ขอโทษพี่ขอโทษ เออเออน้องน่ารักพี่ขอโทษพี่ขอโทษยกโทษให้พี่นะ หยุดตัดแขนตัดขาพี่สักที พี่ขอละ ไม่เป็นไรมะ
เบอร์เบอร์
ครับลูก
เบอร์ เบอร์เบอร์
ส่งครั้งที่ยี่สิบแปดครับขนาดคนภาคยังหลุดขำเอ้า
อ่าหีเหม็นเหม็นแห้งเหม็นอีหลีเหงื่อล้น
เอ้าไม่มีเสียง
ล่างแน่
How show you?
สไลด์ล่าง หีเขียวแห้ง
เอาไม่มีเสียง เอา ไหนพูดซิอีหยังเดสกะ
ยังดิกัส
<laughs> โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอแม่พาหน้า
ปะ
ฮะ
ปะ
บาอะไรอ่ะ บายสวัสดีครับสิ
ปะ
บ๊ายบายสวัสดีครับเออ
บาบา